พี่กายจะสั่นกระดิ่ง
สวยเหมือนกันนะเนี่ยสีชมพู
พี่เป็นคนแรกที่ชมหนูเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะบริการพี่เองค่ะ พี่เป็นคนดี
เป็นคนได้ยังไง
งะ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 งือออมหา mimic อ้าวเชี่ยมปืนเป็ด 5 PF เพื่อรับโบนัส
ซ่าเหมือนกันนะเราเนี่ย
อ๋อขอโทษครับพี่
ว่างปะเอามือมาแบบเอามือมากรีดผมให้หน่อยดิมันแทงตา
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวหนูจะบริการพี่เองค่ะ
สวยเหมือนกันนะเนี่ยสีชมพู
พี่เป็นคนแรกที่ชมหนูเลยนะคะ
เอาจริงๆเราเนี่ยได้แหละ
ไม่ถึง
เฮ้ยหายไปแล้วอะไม่
อ้าว
เดินเข้าไปในรูนั่นแหละ
ว่าไงวันเศร้า
พี่
เรารู้ พวกเราชอบรู้
โอ้ย รู้อะไรเหรอครับพี่ พี่เข้าไปทำอะไรตรงรูตรงนั้นอะ
ผมใบแล้วกันผมเป็นแคนแล้วกัน
โอ้
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้น่ากลัว
ว่าสาวน้อยที่กำลังโดนลุงแบบว่า
เขาอยู่กับน้องสาว
โอ้ยน่ากลัวมากเลยพี่รู้สึกไม่ปลอดภัย
พวกแทนเรามีแผน
ครับพี่
เฮ้ยตายสามแล้วครับตายสามแล้วตายสามแล้ว
สามแล้ว
โอ้ my god
เป็นไปหน่อยครับเป็นไปหน่อยตัวตี
เดี๋ยวอันนี้งงมาก
คือน้องพีอ่ะเป็นนายอำเภอแล้วก็คือเอฟกับพี่เอกเป็นคู่รัก น้องพีไปยิงพี่เอกก็เลย triple kill แบบงงๆ
แต่ว่าพี่ลี่กับ
น้องพีอาจจะเป็นระเบิดพีชีพก็ได้นะวิ่งไประเบิด
ว่าเรา skip ไหมมันอันตราย
อย่าให้ภาพภายนอกมันพรางตาน้องแพทเลยนะ
ตะเกียบผมเห็นพี่ลี่กระโดดท่อ
skip กันดีกว่าพี่ฮะ
พี่ลี่กระโดดท่อทำไมพี่
พี่ลี่โดด
พี่เป็นช่างพี่เป็นช่างพี่เป็นช่าง
อยากให้ทุกคน skip
skip skip skip
ผมเป็น Canadian
โอ้แล้วคือผมฆ่าพี่เอฟไม่ทันแล้วอ่ะ ผมได้รับเงินเลยอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมพี่ไปว่าพี่ลี่อ่ะ
ไม่ก็พี่สงสัยเฉย
สงสัยยังไงอ่ะพี่อะไร
อะไร พี่อ่ะเป็นคนดี
เป็นคนได้ยังไงคนดีไม่สงสัยคนอื่น
ฮะคนดีก็ต้องขี้สงสัย
เหรอ
เอาเลยป่ะ
เป็น เอาเลยป่ะล่ะพี่เอาเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาอะไรล่ะพี่
นี่ไง
หน้ามันไส้สุดแล้วพี่
เฮ้ย
นี่
กาจะมาใช้พี่ทุกเกมไม่ได้นะ
จามอีกจามอีก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมีคนจามพี่มีคนจาม
กลายเป็น assassin
ไม่ใช่พี่ยูมั่วแล้วคือพี่ยูมาบอกผมว่าพี่ยูเป็น Canadian ผมก็เลยเตือนพี่ยูว่าพี่ยูห้ามบอก role คนอื่นแบบนี้เพราะว่าถ้าบอกมีโอกาสโดน
บอกไปหมดแล้ว
ได้ใช่แต่พี่ยูบอกหมดแล้ว
เอ้าแล้วกายบอกคนอื่นต่อกาย
ก็พี่ทำให้ผมต้องพูดสถานการณ์นี้ผมเลิกลากดูดิหันหน้าผมไม่รู้ผมจะบอกใครยังไงดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่งั้นผมก็โดนสงสัยว่าผมเป็น assassin นะสิ
ฆ่าเลยแล้วกัน
อาจิ้วอาจิ้ว
ขอคาถาหน่อยอาจารย์หลบเป็ดจาม
ไม้ไผ่ต้นหญ้าต้องหายไป
อาชิว
เอ้า
What the
อะไรวะ
ไวรัส
อะไรอะ
ผมขอสั่นให้ก่อนเพราะในโรงพักดูคนเยอะมากผมรู้สึกหวั่นเกรงว่าจะ
พี่ฟุกเป็นหมอผีของจริงเลย
พี่ฟุกเป็นหมอผีพี่นี่เป็นผี
โอเคพี่ฟุกร่างทรงลองยิงดูได้
พี่เป็นหมอผี2021นะพี่ไม่เสกควายธนูนะพี่เสกแลมโบกินี่เข้าทองได้นะครับ
อยากดู
Tanny ไปไหนมา
พี่เหรอพี่อยู่ในอันตรายอ่ะ
ไม่ค่อยพูดเลยแล้ว Tanny เดินตาม
จริงผมสงสัย
ไม่ก็ผมเดินตามพวกพี่อ่ะ
หาข้อมูลพยายามหาข้อมูลว่าใครเป็นโลอะไร
ไม่ใช่แล้วพี่
กายนี่มันชี้นำเก่งจริงๆ
โอ้พี่กายคืออะไรเนี่ย
Tanny ผมเห็น Tanny ไล่กินศพหลายศพแล้ว
ไล่กินศพก็บ้าละ
ขึ้นคุณฟุก
แล้ว Tanny เป็นโลอะไรกันแน่
ผมบอกผมก็ตายสิพี่ เอ้า
เหมือนโดนอะไรว่าแปลว่ามีขี้ฟ้อง
เชี่ยละพี่กายพี่สงสัยผมทำไมเนี่ย
ทำไม
เราเป็นคนคนเดียวกันนะพี่
Tanny เป็นอะไรขี้ฟ้อง
พี่ฟ้องอะไรล่ะผมก็เป็นเหมือนพี่เนี่ยพี่จะเป็นอะไร
ทำไมถึงบอกเป็นคนเดียวกัน
พี่กายจะสั่นกันเองพี่จะสงสัยอะไรเนี่ยโหพี่กายนี่คือ
พี่ทำตัวน่าสงสัยตลอดเวลา
ก็ผมตามพี่เนี่ย
พี่กินอิ่มนอนหลับได้พี่บอกแค่นี้
อ๋อเหรอ
อะไรสามารถนอนหลับ
ผมว่านะพี่กายอ่ะเป็นคนดีเว้ยที่แบบว่าเป็น spy
พี่ Tanny น่ากลัว
โอ้โหพี่ควรจะพูดมากกว่าป้าก้า
พี่ Tanny น่ากลัวมากพี่ Tanny น่ากลัวมาก
อะไร
อย่าให้ขี้
พี่กายพี่จะไปไหน
อย่าตาม
ผมถามว่าพี่จะไปไหนพี่แปลกๆแล้วอะผมว่าพี่กายเป็นแน่เลยเป็นคนดีที่มาเป็น spy
พี่เป็นไงมา
ฮะพี่กายเขาหนีพี่ทำไมไม่รู้
ผมขอจับกลุ่มพี่เลยได้ไหมอะ
จับอะไรล่ะ
พี่น่ากลัว
น่ากลัวพี่ควรจะพูดมากกว่าปะ
Tanny น่ากลัวมาก
ผมขอไอ้แดงๆบนหัวพี่ได้ไหมเชอร์รี่ลูกเนี้ย
ดูดิดูดิดูดิเฉลย
Tanny จะฆ่าผม
จะฆ่าอะไรแค่อยากกินเชอร์รี่พี่โปเต้พี่โปเต้ผมมีเรื่องจะบอกแพตตี้เธอเป็นคนอื่นคนไกลเราขอคุยด้วยกันสองคนก่อนได้ไหม
ไปไหน
พี่ผมว่าพี่กายเป็นผมไม่ได้อยากฆ่าใครพี่ผมเป็นคนดีแต่คือพี่กายอ่ะน่าสงสัยแปลกๆฮะใช่เหรอผมไม่ได้เป็นพี่จะมาถามอะไรเนี่ย
ๆเดี๋ยวพี่ขอกินให้
เฮ้ยเฮ้ยไม่เข้า
ทำไงอ่ะ
Tanny เข้าไป Tanny
ไม่เอากลัวพี่มาได้
เดี๋ยวผมออกมาก่อนผมหาที่ดับ
น่ากลัว Tanny น่ากลัวอีกแล้ว
น่ากลัวอะไร
พี่เอสเป็นคนดับพี่เอส
ที่หาจังหวะฆ่าไม่ได้เลย มันจะฆ่าใครเลยอะ
ผมอะว่ากล้าเป็นนกพิราบ
ถ้ามีนกพิราบจริงผมว่าเกมจบนานแล้วไม่มีคนกดกระดิ่งนานแล้ว
ใช่ไม่น่าจะมีนกพิราบนะ
ถ้าให้
เป็นแล้ว
ให้ผมเดานะผมว่าแทนนี่น่าเป็นอีแรงแบบว่า
อยากโดนขังคุกเว้ยอยากโดนขัง
ไม่ใช่
อยากแกล้งแทนนี่
ที่อยู่ในฝูงพวกเราเป็นมืออาชีพ
ว้าว
เป็นการวางแผนมานานมาก
ใช่
และมีเสียงในหัวเข้ามาด้วยว่าถ้าอย่าทำได้ยินแค่นี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าหากจะเพ้อต้องส่งไปก่อน
เอาเฮ้ย
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวผมชาร์จผมฮัลโหลแล้วผม
ใครจะสอนวิชา
อุ้ยพี่ผมว่าพี่กายแปลกๆมากพี่เขาพยายามจะโยนความผิดให้คนอื่นอ่ะพี่
แต่นี่ก็แปลกๆนะ
ไม่ใช่ผมน่าทำ quest ไม่ชอบอะไรพี่ก็ไม่ชอบถามพี่หรือยังก้า
แต่นี่โชว์กายกรรมหน่อย
กายกรรมอะไรไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยระวังหมอกหมอกนี่มันต้องมีคนตายคนหนึ่ง
นี่มันคืออะไรมันคือหมอกเหรอ
ใช่พี่เดี๋ยวนั้นทำไมพี่เหมือนกับว่า มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็น
หมอกรอบตัวคืออะไร
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลย
แป๊บนึงนะอันนี้พี่ใครอ่ะ พี่โปเต้พี่เห็นผมไหม
พี่สว่างแล้ว
นี่หลบหมอกกันก่อน
เลย
โห
อย่าเข้าเยส
น่ากลัวมาก
อันนี้จะไปทำ quest หรือเปล่าเนี่ยสรุปเราจะชนะเกมนี้หรือเปล่า
ทำไปตรงนี้พี่
ดูไม่มี quest ทำเลยนะ
พี่กาย
เดี๋ยว Tanny ผ่านตรงนี้3รอบแล้วนะ
ผ่านตรงนี้อันนั้นเป็นรอบที่แบบอยากฟังคนอื่นพี่โธ่
เราอยากมา อันนี้มาหาสาวเหรอแล้วไหนบอกไม่อยากมีแฟนอ่ะ
อย่ายุ่งเอ้ย
เอ้า
พิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ตัวเอง
ไปแล้ว
ตอนนี้เลย
พี่เจมส์ report ศพก่อน
report ศพอะไรแทนนี่ไม่ต้องไล่พี่เลย
คือเรื่องมันเกิดขึ้นไวมากอะผมไม่ทันตั้งตัว
เมื่อกี้พอเวลามีคนกินศพไปแล้วผมก็จะไปสั่นกระดิ่งแทน แล้วมีแทนนี่ที่แบบพยายามไล่ฆ่าผมไม่อยากให้ผมไปสั่น
ไล่ฆ่าอะไรเอาอะไรมาพูดพี่
ไม่แล้วแทนนี่มีเหตุผลอะไรถึงวิ่งไล่พี่อ่ะ
ก็พี่ไม่ยอมนั่นอ่ะพี่วิ่งหนีไปเลยอ่ะเหมือนพี่กำลังจะโยนความเห็นให้ผมอ่ะ
ได้ยินพี่แทนนี่ใช่ไหมผมก็อยู่จอกับพี่แทนนี่พี่แทนนี่ตะโกนบอกว่าพี่เจมส์อย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน
มันนี่ก่อนมาช่วยกันตามสืบคนในนั้นก่อนว่ามีใครบ้าง
ตอนแรก
แต่ผมว่าพี่แทนนี่อ่ะชัวร์
โอ้โหกล้า
พี่แทนนี่ชัวร์
เอาง่ายนะตะเกียกล้าเหม็นตกใจอะไรในสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
ผมช็อกอยู่ไงผมอยู่ข้างหลังอ่ะ
ผมก็ช็อกอยู่พี่ก็ช็อก ถึงต้องไป report เนี่ยเพราะศพมันหายเนี่ย
เจอกันเจอกันกล้าเจอกัน
ตามใจตัวเอง
เจอกันกล้า
หายละกูไม่ได้วิ่งไล่จับพี่เจมส์เลย
ตำรวจบวชใครเนี่ย
อ้าว
เอา
เดี๋ยวหมดอะไรอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
แล้วไม่เป็นเราสามคนเนี่ย
แล้วโหวตผมทำไมพี่แทนนี่
ฮะพี่ไม่ได้โหวตกล้าฟังดีๆไม่ใช่
ๆโหวตผม พี่โหวตผมหรือเปล่า
ใช่พี่โหวตเองพี่สงสัยตัวเอง
พี่แทนนี่เป็น
เป็นอะไรเป็นอะไรพี่เป็นคนดีอย่าไม่ต้องสงสัยพี่
เป็นคนดีได้ยังไง
เอ็งอยู่กันสองคนนะพี่ไม่รู้ไม่เกี่ยวนะไปก่อน
โดนกินไปก่อน
พี่ ผมจะบอกว่าระวัง ระวังระวังคนข้างหน้าไว้พี่พวกข้านี่คือน่าสงสัยมาก
มา ปาดแป้ปาดแป้
ปาดอะไรล่ะไม่ได้เป็น
หมดแล้ว
พี่แทนนี่อะไรล่ะ
มา
ก็พี่แทนนี่เป็นน่ะ
เอะอะพี่แทนนี่พี่แทนนี่โถ
สงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วพี่อ่ะพี่โปตี้ก็สงสัยพี่เหมือนกัน
เดี๋ยวนะพี่โปเต้บอกว่าพี่โปเต้สงสัยกล้า
ไม่พี่โปเต้สงสัยพี่แทนนี่
ไปเอามาจากไหน
พี่มาสู้กันแล้วอ่ะอย่างเงี้ยพี่มาสู้กันแล้ว
สู้อะไรกัน
ผมยอมไม่ได้
คือตอนนี้ผมมารู้ตัวเองอยู่แล้วไม่ใช่แน่ๆพี่ลี่เป็นนักโดดท่อแล้วก็พี่เบิร์ดผมก็รู้โลพี่เบิร์ดแล้วแล้วกล้ากับแทนนี่ก็เถียงกันแต่ว่าสักคนน่าจะเป็นแล้วอีกสาม
ผมบอกเลยว่าพี่แทนนี่
ไม่ ผมว่ากล้ามันมีหลายจังหวะที่แบบว่าผมอยู่กับคนอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ฆ่าเพราะผมไม่ได้เป็นไง
เจมส์เชื่อผม
แพทจะโหวตพี่ทำไม
กล้าเป็นชัวร์
พี่แทนนี่
พี่สงสัยเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่สงสัยกล้าล่ะฮัลโหล
เดี๋ยวนะไอ้ก้าวขายแทนนี่เล่นหรือก้าวคิดว่าแทนนี่เป็น mimic
กล้าขายผมพี่ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา